ลูกสาว นะครับ มี พื้นที่เสี่ยง ลูกสาวเนี่ยมีพื้นที่เสี่ยงสามกรณี นะครับหนึ่ง มีเพื่อนร่วมงานหรือคนใกล้ชิดเนี่ยเป็นชาวญี่ปุ่น ที่มาจากญี่ปุ่นแล้วก็กลับไปแล้วนะครับได้เจอกับเพื่อนร่วมงานประมาณต้นเดือนมีนา นะครับแต่ปรากฏว่าเพื่อนญี่ปุ่นไม่มีอาการไม่มีติดไม่มีอะไรเขาก็ไม่ได้มีติดอะไรเขาเขาแยกกับเพื่อนเขาเขาก็อยู่ที่คอนโด นะครับ ถ้าอยู่ในผังจะเป็นวันที่สิบถึงสิบหกมั้ง นะถ้าถ้าดูในผังนะฮะลองลองลองดูนะครับที่เราแจกเป็นโฟลไว้ ก็อยู่ที่คอนโด อาทิตย์กว่าๆก็ไม่มีอาการอะไรตรงนั้นนะฮะ ปัจจัยเสี่ยงที่สองก็คือ เราได้รับรายงานจากการตรวจสอบไปที่กรุงเทพ ว่า คอนโดที่น้องผู้หญิงที่เป็นลูกสาวอายุสี่สิบสองเนี่ยซึ่งเราเชื่อว่าเป็นคนที่นำเชื้อเข้ามาในจังหวัดเนี่ย นะครับ คอนโดของเขาเนี่ยในคอนโดเขามีสองตึกตึก A ตึก B ตึกที่เขาอยู่ไม่มีคนติดแต่ตึกอีกตึกหนึ่งมีคนติดไปแล้วที่กรุงเทพ นะครับเพราะฉะนั้นโอกาสที่จะมีช่องทางในการรับเชื้อ จากเพื่อนร่วมงาน จาก คอนโดที่พักอาศัยแล้วประเด็นที่สามของเขาก็คือ เขาเป็นค้าขายอยู่ตลาดรถไฟที่กรุงเทพ ซึ่งถ้าใครติดตามข่าวดีๆมีข่าวเล็กๆอยู่นิดนึงเมื่อประมาณวันที่ ยี่สิบอะไรประมาณนั้นน่ะของมีนาเนี่ยมีข่าวเล็กๆว่า <coughs> เป็นข่าวหรือข่าวอะไรไม่รู้แต่บอกว่ามีแม่ค้าในตลาดรถไฟ ได้รับเชื้อ เพราะว่าตลาดรถไฟจะเป็นตลาดที่คนต่างชาติ